สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ นี่แมรี่เองค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เขาจะพาทุกคนไปดูวิธีการฆ่าบอสที่มีชื่อว่า Kela De Thaym ที่เมโรบนดาวเซตนาค่ะ ในการที่เราจะฆ่าบอสตัวนี้ได้นั้น เราต้องมีแต้มจำนวน 25 แต้ม ซึ่งหาได้จากการลงภารกิจ arena ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ระดับนะคะ และแต่ละระดับเนี่ยจะให้คะแนนไม่เหมือนกันค่ะ ระดับแรกนะคะศัตรูจะมีเลเวล 40 เราได้แต้มไปจำนวน 10 แต้มเมื่อชนะค่ะ ระดับที่ 2 นะคะศัตรูจะมีเลเวล 60 และเราจะได้แต้มไปจำนวน 15 แต้มเมื่อชนะ และระดับสุดท้ายนะคะศัตรูจะมีเลเวล 85 และเราจะได้แต้มไปจำนวน 25 แต้มเมื่อเล่นชนะค่ะ ในการเข้าภารกิจ arena ระดับแรกนะคะ เราต้องไปที่เซตหน้า ซึ่งภารกิจแรกเนี่ยจะอยู่ในดาวที่มีชื่อว่านักกิค่ะสำหรับวิธีการเล่นนั้นจะเหมือนกับระบบ Conclave นะคะ ซึ่งเราต้องฆ่าฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้แต้มไปจำนวน 25 แต้ม ระบบถึงจะนับให้เราชนะค่ะสำหรับ arena ระดับที่ 2 นะคะ เราต้องไปดาวที่มีชื่อว่าแยม และต้องใช้แต้มไปจำนวน 10 แต้มในการเข้าภารกิจนี้ค่ะ สำหรับภารกิจนี้นะคะ จะเป็นภารกิจที่ยากกว่าอันแรก ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมเก็บก้อนเลือดและก้อน Energy ถ้าหากว่าเราใกล้จะตายหรือว่า Energy ไม่พอนะคะ และสุดท้ายค่ะ arena ระดับที่ยากที่สุด เราต้องไปที่ดาวที่มีชื่อว่าวดยานอย และต้องใช้แต้มไปจำนวน 15 แต้มในการเข้า ซึ่งสำหรับภารกิจนี้แล้วนะคะ เขาแนะนำให้ลงเป็นทีม และแนะนำให้ใช้อาวุธกับตัวละครที่เราคิดว่าเราถนัดที่สุดค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเรามีแต้มที่เพียงพอสำหรับการลงล่าบอสแล้ว ให้เราเข้าไปที่ภารกิจที่บอสอยู่ ซึ่งก็คือเมโรในดาวเซตนาและเมื่อเรามาถึงนะคะ ให้ผู้เล่นทั้งหมดเดินไปเหยียบตรงแท่นที่เรืองแสง ตามจุดตรงกลางห้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ยิงจุดสีเขียวที่อยู่ด้านหน้าของแต่ละจุด เมื่อทั้งทีมยิงกันครบจุดแล้ว แท่นที่เราเหยียบเนี่ยก็จะขึ้นไปข้างบนค่ะเมื่อมาถึงห้องบอสแล้วนะคะ ก่อนอื่นให้เราทำการยิงบอสให้เลือดลดลงมาจนถึงที่กำหนด เสร็จแล้วบอสจะกระโดดกลับเข้าไปในห้อง และบอสจะทำการปล่อย missile ยิงลงมาที่เราค่ะ ให้ผู้เล่นนะคะทำการวิ่งหลบไปมาจนกว่า missile จะหมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการกลับไปยืนที่แท่นเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ยิงตรงจุดสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ
But Tenno, I was expecting, I don't know, more.
เมื่อเรายิงเสร็จนะคะ บอสก็จะทำการกระโดดกลับลงมาที่เดิมนะคะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะคะ จนกว่าบอสจะตาย หลังจากนั้นเราก็วิ่งไปตรงทางออกได้เลยค่ะ
I'm losing my patience, Tenno. No more playing. No! No! No!
They won't be bothering us anymore. Let's get out of here.
และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการล่าบอส Kela De Thaym นะคะ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยค่ะ ถ้าพูดผิดอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เขาด้วยนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ มั่ว